เกิดเรื่องใหญ่ในตลาดทองคำครับ ราคาทองคำดิ่งลงอย่างหนักจนน่าตกใจ คำถามคือ มันเกิดอะไรขึ้นกันแน่ นี่เป็นแค่การปรับฐานเพื่อไปต่อ หรือว่ามันเป็นสัญญาณของวิกฤตที่กำลังจะมาถึง วันนี้เราจะมาเจาะลึกเรื่องนี้ไปพร้อมกันครับ มาดูตัวเลขที่ช็อกกันทั้งตลาดก่อนเลยดีกว่าครับ ราคาทองคำล่วงหน้าเนี่ยร่วงลงมาถึง 5.5%ภายในวันเดียว ซึ่งถือว่าเป็นการเปลี่ยนแปลงที่รุนแรงมาก แล้วก็ส่งผลกระทบไปทั่วเลยครับ เราต้องบอกว่าการร่วงลง 5.5%ในวันเดียวเนี่ยไม่ใช่เรื่องธรรมดานะครับ เพราะว่ามันเป็นการดิ่งลงที่แรงที่สุดในรอบ 12 ปีเลยทีเดียว ซึ่งแน่นอนว่ามันไม่ใช่เหตุการณ์ที่เราจะได้เห็นกันบ่อยๆครับ ทีนี้ก่อนที่เราจะไปเจาะลึกว่ามันเกิดอะไรขึ้น เราต้องย้อนกลับไปดูภาพรวมกันก่อนสักนิดนึงครับ เพราะว่าก่อนหน้านี้เนี่ยทองคำกำลังอยู่ในช่วงขาขึ้นที่ร้อนแรงมากๆเลย ก่อนที่ทุกอย่างจะพลิกจากหน้ามือเป็นหลังมือ คือต้องเข้าใจก่อนว่าก่อนหน้าที่จะร่วงเนี่ยทองคำกำลังมาแรงมากจริงๆนะครับ ตั้งแต่กลางเดือนสิงหาคมเป็นต้นมาเนี่ยราคาพุ่งขึ้นมาแล้วถึง 28%เลย เป็นโมเมนตัมที่แข็งแกร่งสุดๆ ซึ่งนั่นก็ยิ่งทำให้การดิ่งลงครั้งนี้มันน่าประหลาดใจมากขึ้นไปอีก แล้วอะไรล่ะที่มันดันราคาทองให้พุ่งขึ้นมาขนาดนั้น ก็มีหลายปัจจัยเลยครับ หลักๆ ก็คือธนาคารกลางทั่วโลกเนี่ยแห่กันเข้ามาซื้อทองคำเก็บไว้ แล้วก็มีเงินทุนมหาศาลไหลเข้าไปในกองทุน ECF ทองคำบวกกับนักลงทุนก็มองว่าทองคำเป็นสินทรัพย์ปลอดภัย ใช้ป้องกันความเสี่ยงจากสงครามการค้า แล้วก็ความไม่แน่นอนของค่าเงินต่างๆ ด้วยครับ โอเคครับ ทีนี้มาถึงไฮไลท์ของเรื่องกันแล้ว มาดูกันดีกว่าว่าอะไรคือตัวจุดชนวนที่ทำให้ราคาทองที่กำลังวิ่งแรงๆอยู่เนี่ยต้องเบรกหัวทิ่มลงมาแบบนี้ มันเหมือนเป็นพายุที่สมบูรณ์แบบเลยครับ เพราะมี 3 ปัจจัยหลักๆเกิดขึ้นพร้อมกันพอดี อย่างแรกเลยคือความตึงเครียดเรื่องสงครามการค้าระหว่างสหรัฐกับจีน เริ่มจะผ่อนคลายลง อย่างที่ 2 คือค่าเงินดอลลาร์สหรัฐแข็งค่าขึ้น ซึ่งปกติแล้วจะวิ่งสวนทางกับราคาทอง และอย่างสุดท้ายเลยก็คือ สัญญาณทางเทคนิคต่างๆ มันเริ่มฟ้องแล้วครับว่าตลาดมีการซื้อมากเกินไป หรือที่เรียกว่า overbought นั่นเอง ถ้ามองในมุมเทคนิคนะครับก็น่าสนใจมากเหมือนกัน คือราคาทองคำเนี่ยพยายามจะฝ่าแนวต้านสำคัญที่ 4,400 ดอลลาร์ พยายามอยู่หลายรอบมาก แต่ก็ไม่ผ่านสักที มันเหมือนมีกำแพงที่มองไม่เห็นขวางอยู่เลยครับ ซึ่งนี่แหละที่เป็นสัญญาณว่า แรงซื้อเริ่มจะหมดแล้ว พอเกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นมาปุ๊บแน่นอนว่ามันก็ทำให้นักวิเคราะห์ในตลาดเสียงแตกเลยครับ กลายเป็นประเด็นถกเถียงใหญ่เลยว่าตกลงแล้วมันคืออะไรกันแน่ คำถามใหญ่ที่ทุกคนอยากรู้คำตอบก็คือ ไอ้ที่ร่วงลงมาเนี่ยมันเป็นแค่การปรับฐานเพื่อพักเหนื่อยแล้วไปต่อ หรือว่ามันคือจุดเริ่มต้นของขาลงรอบใหม่กันแน่ ตอนนี้มุมมองของนักวิเคราะห์แบ่งเป็น 2 ฝั่งชัดเจนเลยครับ ฝั่งแรกเนี่ยเขามองโลกในแง่ดีหน่อย เขาบอกว่านี่เป็นแค่การปรับฐานที่ดีต่อสุขภาพด้วยซ้ำนะ คือให้ตลาดมันเย็นลงบ้าง แล้วเดี๋ยวก็จะมีคนกลับเข้ามาซื้อแถวๆ 4,200 ดอลลาร์เองแหละ แต่อีกฝั่งนึงนี่สิครับเขากังวลกว่า เขามองว่าเฮ้ยนี่อาจจะเป็นการเปลี่ยนเทรนด์ครั้งใหญ่เลยนะ แล้วถ้ามันหลุดแนวรับสำคัญที่ 4,000 ดอลลาร์ไปเมื่อไหร่แล้วก็ อันนี้น่าเป็นห่วงของจริง แต่ถึงแม้ว่าราคาจะร่วงลงมาหนักขนาดนี้นะครับ มันก็ยังมีเหตุผลที่หนักแน่นมากๆเลย ที่ทำให้หลายคนยังเชื่อว่าในระยะยาวเนี่ยทองคำยังไปต่อได้สบายๆ อย่างคุณทอมเอ็กเซ่ผู้ก่อตั้ง Seven Report Research เนี่ยเขาให้ความเห็นไว้น่าสนใจมากเลย เขาบอกว่าการร่วงครั้งนี้มันก็แค่สะดุดก้อนหินเล็กๆ ระหว่างทางเท่านั้นเอง ไม่ได้กระทบภาพใหญ่เลยแม้แต่น้อย และเหตุผลที่ว่ามันคืออะไร นักวิเคราะห์บางคนเรียกมันว่าค็อกเทลสูตรกระทิงสำหรับทองคำเลยนะครับ ส่วนผสมของมันก็คือ ภาวะเงินเฟ้อที่ยังสูงปรี๊ด อัตราดอกเบี้ยที่ต่ำเตี้ยเรียดิน ความวุ่นวายทางการเมืองทั่วโลก แล้วก็ปัญหาภายในของรัฐบาลสหรัฐเองด้วย คือปัจจัยพวกนี้มันไม่ได้หายไปไหนเลยครับ แล้วมันก็ยังเป็นตัวหนุนชั้นดีให้ราคาทองคำอยู่ มีอีกมุมมองหนึ่งที่คมคายมาก ๆ จากคุณมิเชล ชไนเดอร์ของ marketgauge.com นะครับ เขาถูกถามว่าอะไรล่ะที่จะทำให้ขาขึ้นของทองคำจบลงได้จริง ๆ เขาตอบว่าก็ต่อเมื่อสันติภาพบังเกิดบนโลกใบนี้ โอ้โห คือพูดง่ายๆว่าตราบใดที่โลกเรายังมีความขัดแย้ง ความไม่แน่นอนอยู่แบบนี้ ทองคำก็จะยังเป็นที่ต้องการเสมอ เอาละครับ สุดท้ายเราลองมาดูกันหน่อยดีกว่าว่า พวกสถาบันการเงินยักษ์ใหญ่ใน Wall Street เขาคิดยังไงกับอนาคตของทองคำบอกเลยว่าอาจจะเซอร์ไพรส์กันเลยทีเดียว และนี่แหละครับที่น่าทึ่งที่สุด คือถึงแม้ราคาจะร่วงลงมาหนักมาก แต่ Wall Street กลับมองบวกในระยะยาวแบบสุดๆ ไปเลย ดูสิครับ Goldman Sachs ให้เป้าไว้ที่ 4,900 ดอลลาร์ภายในสิ้นปีหน้า ส่วน Bank of America กับ JPMorgan นี่มองไปไกลถึง 6,000 ดอลลาร์ ไม่ธรรมดาเลยจริง ๆ พอเราได้เห็นมุมมองที่มันต่างกันสุดขั้วแบบนี้แล้วเนี่ยคำถามสำคัญมันก็เลยย้อนกลับมาว่า แล้วการร่วงลงครั้งนี้เนี่ยมันคือโอกาสทองที่ต้องรีบคว้าไว้ หรือมันเป็นสัญญาณเตือนภัยที่เราต้องระวังให้ดี วันนี้คำตอบอาจจะยังไม่ชัดเจนนะครับ แต่ที่แน่ ๆ เลยก็คือ ตลาดทองคำหลังจากนี้ไป น่าจับตามองแบบไม่ให้คลาดสายตาเลยล่ะครับ